สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับ ช่วงบ่ายๆนี่ก็ พ่อกับช่องลุงอ้วนบ้านนาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ เป็นวันที่สิบเจ็ด จันทร์ที่สิบเจ็ดมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดพี่น้อง ชีวิตประจำวันของลุงอ้วนก็อยู่กับ ท้องไร่ท้องนาตามภาษาคนนอนนาแหละพี่น้อง อยู่กับงัว หาหญ้ามาให้งัวกิน เลาะเบิ่งทงไร่ทงนาพี่น้องเอ้ย นี่เนี่ยฝน งดช่วงนี้ ตกมาอาทิตย์นี้ฝน ฝนงดโอ้ยแดด ฝนสดตกกันเป็นห้าแดดบัด โอ้เขา จะ ใหญ่งัวกินแล้วมันเลาะเบิ่งเขาพี่น้องเอ้ย โอ้เขา ฉีด ก็เหลืองสักตัว ภาพบรรยากาศทงไห้ทงหน้าหมองอ้วนอยู่พี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้ละ ช่วงไปแถวนี้ไปทะเลียงงัวนี่ งัวก็ อึดหมองเลี้ยง เริ่มจันจอเข้ามาแล้ว ล้อมลวดกันไว้ ไปไกลว่าได้แล้วบัดนี้ เขาลุงอ้วนว่านไว้ก็มาเบิ่ง ก็ พ่นยาแล้วพี่น้องถือยา ส่งออกเหลืองๆ ตามตรงไห้ตรงหน้าตามวิถีชีวิตคน นอนหน้าเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวแหละพี่น้องเอ้ย เหตุการณ์เกษตรผสมผสาน มื้ออื่นพอกันอยู่ ตลาดนัดโคกระบือ บ้านกุดบงตำบลกุดบง อำเภอโพนพิสัยจังหวัด หนองคายพี่น้องเอ้ยมื้ออื่น ฟ้าเปิดแล้วคือสิ ตกที่ฝน ตกมาอาทิตย์นี้ฝนเริ่มห่างแล้ว ละ ถ้าไม่มีอุปสรรคอย่างอื่นกันอีหยังก็สิ เข้าตลาดงัวไปหาอัปเดตราคา งัวควายพี่น้อง ในเบิ่งน้ำกัน นะครับ ตลาดนัดโคกระบือ บ้านกุดบง เปิดทุกเสาร์ เปิดทุกเสาร์วันอังคารพี่น้อง เปิดทุกเช้าวันอังคาร มื้ออังคารที่สิบแปดมื้อ ว่าไม่นี่คือ เขาออกหูออก เข้าออกไปอยู่ ตัดหญ้าไม่กิน เพียงก็เริ่มลอยแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย น้อยกินหญ้าน้ำเขาเป็นระติดน้อย <laughs> ออกเว้นพ่อเดือนพี่น้องเอ้ย งัวผสม เทียม ยังไม่ถึงเดือนอายุไม่ยังไม่ถึงเดือน กินหญ้าน้ำแม่เป็นเหรอ <laughs> ช่วงนี้ราคางัวก็ ยังบ่ทันขยับหลายพี่น้อง อาทิตย์ ที่ผ่านมาลุงอ้วนได้ไป เบิ่งราคาอยู่ทางตลาดนัดบ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลหนองหลวง อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย รู้สึกว่างัว ราคางัวก็ขยับขึ้นอยู่ ปกติแล้วแม่ซ้ำนี่นี่ อ่าสิ หมื่นสามนะครับหมื่นสามพัน ไปบางหันหมื่นห้าไหมเนี่ย แม่ซ้ำของลุงอ้วน แม่สาว ของลุงอ้วนแม่นี่นั้นเป็น ทองแล้วครับ ทองสามเดือน ปกติแล้วก่อนอาทิตย์บางหัน เพิ่นยังราคายังประมาณหมื่นสามอยู่ ราคาซื้อขายกันในตลาด อาทิตย์บางหันอยู่ตลาดนัดบ้าน โนนสมบูรณ์ขึ้นหมื่นห้าไหม คนลุงอ้วนสิว่าราคางัวขยับ แม่นางน้อยซ้ำนี่เนี่ยมันขายเก้าพันเนี่ย อยู่ตลาดนัดโนนสมบูรณ์ แต่ก่อนที่เจ็ดพันแปดพัน เนี่ยเก้าพันนะครับอาทิตย์บางหัน แต่เบิ่งมืออื่นนะครับ ตลาดนัดบ้าน กุดบง เปิดทุกเช้าวันอังคาร เช้าวันอังคาร ซื้อขายกันตั้งแต่พุ่นละตั้งหาทุ่มหกทุ่มแล้วปั๊มมึงพอค้ากัน ไปต้องงัวเขา ตีหนึ่งตีสอง ซื้อขายกัน สองสามโมงตลาดกับไหว้แล้วพี่น้อง อื่นก็ ถ้าบ่มีอุปสรรคยังยังก็จังใดจังหนึ่งก็ลุงอ้วนก็สิเข้าพุ่นละ ไป ติดตามราคาอัปเดตราคา ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับผู้อยากได้งัว ไปเลี้ยง ในช่วงนี้ ได้เบิ่งน้ำกันนะครับ พ่อซื้อพ่อหายดอกพี่น้องเอ้ยขันปู พ่อมีทุนแน่ก็ได้ ควบแม่ลูกอะ แม่ละหมื่นกว่าบาทสองหมื่นนะครับ ราคาสองหมื่นนี่ควบแม่ลูกนี่ถือว่าดีๆนะครับช่วงนี้เวลานี่ ซ้ำของลุงอ้วนนี่ เนี่ย ซ้ำงัวผูตัวนี้ อาทิตย์ที่ผ่านมามันกันอยู่ ตลาดนัดวันโนนสมบูรณ์ เศร้าเอ็ด ครับซ้ำนี่ เศร้าเอ็ดเศร้าสอง สองหมื่นหนึ่งพันถึงสองหมื่นสองเนี่ยครับ ออกมายัง มาหายางเหรียญน้ำมูบ่ลูก อืม เอาก็สิประมาณนี้ละพี่น้อง ลุงอ้วนก็ หลังจากเอาหญ้าไม้ง่วแล้วก็ มาเก็บภาพบรรยากาศ น้ำคอก นะครับ มันตรงให้ตรงหน้า ลุงอ้วนอยู่มุงเศร้านี่แหละนอนให้นอนหน้านี่แหละ นำเสนอพ่อพี่น้องนะครับก่อนที่ลุงอ้วนที่ เข้าตลาดมืออื่นนะครับเข้าตลาดงัวตลาด ควายมืออื่นไป อัปเดตราคาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนำกัน ขายงัวเจ้าของไง ฝากพี่น้องซะก่อนนะครับ บ่ได้ไปหยังดอกพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ หลังจากแล้วให้แล้วหน้าก็เลี้ยงงัวนี่แหละงัวขังคอกหาหญ้าให้กิน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้เข้ามาเบิ่ง รับชมก็ได้ ท้ายสุดนี้ก็ ความสุข โชคดีเป็นของพ่อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ